อะไรก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะพี่คิวเอง เดี๋ยวนะเช็คระบบเสียงกันอ่าโอเคคุยกันเรื่องนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้า Discord ของทางด้านของ ERROR Zone นะครับผมนะ ตอนนี้ Server Zone นะครับผมนะ อ่า ตอนนี้นะครับใน Discord นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะ ทุกคนนะ เวลาเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามากดตรงนี้ด้วยนะครับผมนี้นะรูปหัวใจนะเพื่อรับอ่ายศ Member นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ซึ่งก็ตามหน้าปกคลิปเลย วันนี้เราจะมาดู sneak peek ทั้งหมดที่เขาทำการปล่อยมานะตอนนี้แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับผมนะ อัปเดตลองไม่มีอะไรให้ดูนะผมนะ อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่นะผมนะ Martinez close เที่ยงคืน for now will be come back full version นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับผมนะจนอันนี้ ยี่สิบสอง นะครับ Wait until there is another open account นะครับผมแล้วก็จะมีรูปสิบมา เอ้ยเท่ดี อ่า แล้วก็นี่นะครับผมนา I didn't update <laughs> ฉันยังไม่อัปเดตนะครับผมนะ ก็นี่นะครับผมหน้าปกโกโจนะ ก็เดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะมาคู่กับ เอ่อ พี่สปีดของเรานะฮะ นะ เออ อีกตัวหนึ่งที่ให้ทำ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นรูปแบบ skill แม้แต่อันเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูใน sneak peek กันนะฮะนะแล้วก็นี้นะครับผม ERROR Zone นะครับ has changed a lot may open a little late นะครับผม เขาได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปมาก เปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างไปมากนะครับ เพิ่มอะไรมาหลายอย่างนั่นแหละ เออ นะ ก็ขอเอ่ออัปเดตช้านิดนึง a little late นะ ซึ่งเอ่อปิดไปตั้งแต่วันไหนนะฮะ ก็นั่นแหละนานแล้วนะครับผมนะ everyone นี่ sneak peek นะครับผมนะ อุ้ยเสือโดนลิขสิทธิ์ว่ะปิดก่อน <laughs> อ่าโอเค ก็จะเป็นทางด้านของตอนแปลงร่างนะครับผมนะ อันนี้คืออะไรที่เขาปล่อยเข้ามาใน sneak peek เนาะ นี่ สวยนะ สวยนะ ไม่ธรรมดานะ อ่า มาอันต่อไปนะผมนะ นี่ กล้วยโกด อ่า เหมือนจะเป็น skill ของยาสปีดนะผมนะ ก็จะมีหนีนะ ตามนี้เลยพุ่งไปข้างหน้าโคตรเร็วนะ โอ้โห เร็วจัดนะ แล้วก็นี่มีรูปทางด้านของ accessory เวลาเราแปลงร่างแล้วมันจะใส่ที่ตัวเรานะ ก็เดาว่าอย่างนั้นนะผมนะ นี่เป็นนี้ เท่ ใช้ได้เลย นะผมนะ แล้วก็นี่นะ there is not there is no Halloween there is only ดาดดันนะฮะ <laughs> แล้วก็มีรูปเต้น นี่ อ่า และนี่ก็คือระบบ System Phone นะครับผม ระบบโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมนะ อ่า โอ้โห ตัง นี่นะ อ่า ระบบแบงค์นะผมนะ การโอนเงิน เอาละครับ ก็นะ เมื่อกี้ก็จะมีระบบโอนตังนะไม่ใส่ชื่อผู้เล่นนะแล้วก็ใส่จำนวนเงินได้ แล้วก็นี่คือระบบแชทนะผมนะ สามารถ คุยกับคนในเกมได้นะผมนะอืม อ่า เจ๋งเจ๋งเจ๋งเหมือน จี ที เอ เลย เนี่ย เนี่ยแล้วก็ใส่ player name ข้างบนนี้นะครับผมมีโชว์ตังค์ของเราด้วย แล้วก็ amount ใส่ค่าจำนวนนะครับ ก็โอนไปห้าบาท <laughs> ให้ลิชคุง โอเค ต่อไป กล้วยหรือจูบรูปจูบนะ โอ้ย อืม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีนะครับผม นี่ โอ้ยเขาซีนตอนแปลงร่างนะฮะ เจ๋ง โคตรเท่ เฮ้ย โอคารุน ทำไมใส่ทับกับโกคูได้ น่าคิดสุดๆนะครับผมนะ ตอนนี้พี่เขาใส่ได้สี่อย่างเลยทีเดียวนะ โอคารุน แล้วก็โกคู อ้วกนะฮะ แล้วก็คอมแบทธรรมดา ซึ่งตอนนี้ข้างบนนะครับ เขาเขียนว่าโกคูก็น่าจะ เอาจริงก็น่าจะพลังเดียวกันกับโกคูแหละ เขาแค่มากดเปิดอันนี้ให้ ultimate ดูนะฮะ อ่า แล้วนี่ก็คือ ร้านอาหารตามสั่งแต่ที่ผมเดานะ นี่ โต๊ะอย่างนี้ของประเทศไทยแท้ๆเลยใบพัดลมเนี้ย อืมใช่เลยเนี่ย กระทะเอยโอ้ย อะไรวะน่ะ มีปืนด้วยเหรอ ไม่มีปืนพกด้วย อันนี้มีดาบ กระทะไก่ตะหลิว เฮ้ย สุดเจ๋งมากๆ เอาละครับ แล้วก็นี่นะครับ unfortunately tutorial อะไรสักอย่างนะฮะ cannot set เอ็ม บี เป็น ตอน ใช้ skill พุ่งขั้นสูงสุดเร็วมากๆ ผมเชื่อว่าถ้าหากคุณได้เข้าไปเล่นใน map นี้แล้ว แล้วก็ กด skill นี้อย่างเดียวทั้งวันแน่นอนแล้ววิ่งแม่งทั้ง map อะโอ้โห บอกเลยนี่ดู เปิบไฟโอ้โห อย่างแรง โคตรเร็วพุ่ง อื้อหือ เอฟเฟกต์กระจายทั่ว map มาดูสักที เนี่ยตัวนะ บึ้ม โอ้โห อย่างแรง อย่างแรง พุ่งไปอืม โอ้บอกคำเดียวว่า โคตรแรง โคตรแรง รถคันนี้แรงจริงนะฮะ แล้วก็นี่นะครับผม เขาก็จะมาขอบคุณสำหรับพวกเหล่า server booster ทั้งหลายนะครับผมนะ คนที่ให้ boost นะฮะ กับเซิร์ฟเวอร์นี้ อ่า เห็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ แล้วผมไม่รู้นะว่า ยู เอฟ โอ ข้างบนนั่นคืออะไร ทำไมถึงมาอยู่บนร้านแฮมเบอร์เกอร์ได้ อันนี้ไม่รู้ อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับตัวที่เอาไว้ทำโอคารุนหรือเปล่า จากสถานที่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีตึกตรงนี้เนาะ ก็คือผมเดาว่าน่าจะเป็นทางไปวัดนะ เนี่ย เดินตรงเนี้ยไปหัดถัดจากตึกนี้ไปก็คือเป็นวัดนะครับผมนะ คือ ร้านอาชีพใหม่นะครับ ให้ทำงานนะครับผมนะ แล้วก็นี่นะครับ เมนูของร้านอาหารตามสั่ง นี่เลยนี่ อย่างนี้เลย อ่า ก็จะมีนี่นะครับผมนะ กะเพราหมูกรอบนะครับผมนะ ข้าวผัด ข้าวผัดอะไรอ่ะ ข้าวผัดมอ ข้าวผัดโม อันนี้ไม่รู้นะผมอ่านผิดหรืออะไร อ่า แล้วก็นี่นะครับผมข้าวไข่เจียวนะครับผมผัดผักบุ้งไฟแดงนะ แล้วก็นี่อะไรผัดซีอิ๊วนะครับผมนะแล้วก็มีรูปอะไรเนี่ยโกโจโอจิ อะไรไม่รู้นะ เต็มไปหมด อ่ะ จะประมาณนี้ สำหรับ sneak peek ที่เขานั้นได้ปล่อยมาตอนนี้นะผม สำหรับลิงก์ของ Discord นะครับผมนะก็ ผมจะทำการ ทิ้งไว้ ใต้คลิป ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ description เลยนะผมก็ อยากให้เข้ามาดูนะผมนะเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็น่าจะบอกไว้แล้วนะครับว่า Discord ของเรานั้นเอ่อเอาไว้ทำอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ sneak peek อัปเดตลอง free อ่ะตรงนี้นะผมนะเขาก็บอกไว้ว่า เอ่อคุณประมาณว่าแบบไม่ต้องตกใจนะที่มันไม่มี chat room มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพราะว่า Discord นี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อเอ่อสำหรับติดตามนะครับผมอะไรที่จะเพิ่มเข้ามาใน map ของ ERROR Zone นะครับแล้วก็ report พวกโปรเท่านั้นนะครับผมมันก็จะไม่มี chat room หรือว่า อะไรก็ตามที่ไว้ให้พวกเรานั้นได้คุยเล่นกันนะก็ เขาบอกไว้แล้วนะไม่ต้องตกใจนะครับน้อง โอเค ก็สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอหลักของผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะมันไม่มีพวกแบบห้องให้พวกเรานั้นได้เข้าไปคุยเล่นกันแบบเกิดอยากหาพวกแบบผู้เล่นแบบ Error Zone อะไรเงี้ยแล้วก็เข้า Discord มาคุยกันได้อะไรอย่างงี้ เออต่อยต่อยกันอยู่แบบเอ้ย Discord ว่าเข้ามาคุย Discord ว่าแบบเข้ามาเลยเลื้อนกันใน Discord ไม่เลื้อนกันในเกมเดี๋ยวโดนแบนกัน <laughs> เดี๋ยวโดนระบบแบนนะฮะ โอเค อะไรงี้ แต่ก็แบบนี้ก็ดีแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบเออตามมาเลื้อนกันโหดเกินไปเดี๋ยวร้องไห้ กันนะฮะ โอเค ก็วันนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ เราจะได้เจอกันอีกทีก็ต่อเมื่อเกม Error Zone นะเปิดให้เราได้เล่นและเข้าไปหาของกันนะฮะสำหรับ แบบ Error Zone นะเอาจริงนะผมส่วนตัวนะอยากให้เขานะผมนะ เปิดให้พวกเราเล่นก่อนนั่นแหละ เปิดให้พวกเราเล่นก่อนนะฮะ ให้พวกเราเข้าไปเล่นรออัปเดตอะไรก็ได้นะผม stat ก็ยังไม่ตันเลย นะฮะ แล้วแอดเขาก็มาปิดนะผมเพื่อมานั่งทำระบบให้พวกเรา อันนี้ก็ ไม่เป็นไรนะ ยังพอให้อภัยได้อยู่ แต่อย่างน้อยให้เป็นกรณีคล้ายๆ Blox Fruits ก็ยังดีนะ แอดมินเขาก็ไปทำของเขาไปแล้วก็เปิดเกมทิ้งไว้ให้พวกเราได้เล่นหาทำอะไรแก้เบื่อไปเห็นไหมแบบมันไม่มีให้พวกเราเล่นเกมอื่นแล้วไง เราติดเกมนี้อยู่แล้วก็แบบอยากเล่นเกมนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วจะอยู่เขามาปิดแล้วก็มันเนี่ยปล่อย sneak peek ทีละตัวทีละตัวให้เรานั้นได้นั่งรอคอยอย่างเงี้ยมันก็อ่าในมุมบางคนก็แบบร้าวใจดีแต่ อีกคนนึงก็แบบพี่ อย่างน้อยพี่ก็เปิดให้ผมได้เข้าไปเล่นอะไรทำรอสักหน่อยดีกว่า แล้วพี่ก็ทำระบบไปพอพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่ก็ปิดเซิร์ฟเวอร์อัปเดตแล้วก็ให้พวกผมเปิดอีกทีแล้วก็ให้พวกผมได้เล่นกันเลย อะไรอย่างนี้นะผมนะ ก็ค่อยๆ spoil อัปเดตมาก็ได้แล้วก็พอจะอัปเดตก็ปิดปุ๊บแล้วก็ใส่มาให้พวกเราได้เล่นเลย จะได้พวกเราไม่ต้องแบบเนี่ยปิดรอคอยกันนานนมประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบจริงๆสักทีนะ IKKYU แม่งลีลาเยอะจริงๆเลยเอาละสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมไปกดตามช่องของพี่คุณดูรถ ดี พี เอ็น Join Discord ERROR Zone เข้ามา คอยดู sneak peek แล้วก็เป็นเอ่อ member วีฟี่อะไรกันให้เรียบร้อยเจอโปรมา report กันนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายแล้วครับผม